แล้วอ่ะ
นะคะ
อ่ะ
ก็เรื่องราวเนี่ยก็เมื่อสองเดือนที่แล้วมีผู้เสียหายมาหาในแม่นะคะ ก็ตอนอ่ามีผู้เสียหายทั่วประเทศเนี่ย สองพัน กว่าร้านค้า แต่มีตัวแทนมาเนี่ยมีตัวแทนมาเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบ ร้านค้า อ่าวันนี้มีตัวแทนมา สองร้อยเจ็ดสิบ ร้านค้า
ครับ
ซึ่งโดยหลักๆเลยนะคะก็เขาก็มีคดีที่ คือเราก็ไม่รู้นะคะว่าโดนได้ยังไงในในในลึกก็เลยต้องมาให้เขาตรวจสอบว่าทำไม
ครับ
สองพัน กว่าร้านค้าถึงโดนคดียักยอกทรัพย์
ของหายด้วย
อืมยักยอกทรัพย์ของตัวเอง
ครับ
<laughs> ยักยอกทรัพย์ของตัวเอง
แปลกมาก
แปลกค่ะ แล้วก็ อ่าแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยที่มาที่มาเนี่ยณวันนี้เนี่ยคือเป็นผู้เสียหายจริงๆ
ครับ
ไม่ได้อ่ามีผู้เสียเป็นผู้เสียหายจริงๆ โดนคดีจริงๆ
เสียเงินจริงๆครับ
อ่าเสียเงินจริง ๆเงินสองแสนเนี่ยแน่นอนว่าเสียอยู่แล้วแล้วบางคนก็สองล้าน
บางคน ใช่เมื่อกี้โดนเป็นล้านเลย
อ่าสองล้านห้าแสนคือ